น้อง มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาแกงเที่ยงพี่น้อง ไปหาเอาหน่อไม้เห็นไว้มื้อนั้นครับพี่น้อง บ่ทันได้หักเอา ไปหาหน่อไม้มาแกงเที่ยงนำกันพี่น้อง ไป พุ้นละ ไปหากอไลอยู่ฮิมฝายพุ้นละ โอ้ ลมแฮงหลายเว้ย มันหักไปหรอกต้นไม้นี่ ต้นกล้วยนี่ ต้นนี้ก็สิหักอีกแล้วนี่ กองข้างนอกนี่ บ่อยู่ดอก มันลม พี่น้องเอ้ย ลมแฮง นี่แหละพี่น้อง มาฮอดกอมาแล้วบัดนี้ เห็นมื้อนั้นหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้มาเอา ทุกคนมาลอยเอาแล้วบ่ คือบ่ค่อยมีคือเก่า เออ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ ฮะ หักเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง โอ้ย หน่อหนึ่งพี่น้อง เอาหน่อนี่ เอาแหนง บ่แม่นหน่อดอก แหนง เอาแหนงมันแกง ก็พอมีแกงอยู่ บ่ได้มาเอามื้อนั้น โอ้ ผุ่นเนาะ แหนงหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง แหนงมันเนาะ ขึ้นเอาอีกก่อน กอนี่บ่มีบ่ มันหกพี่น้อง หายาก กอแคมน้ำนี่มันยังเป็นตัวออก นี่ได้ส่ำนี้ ต้นกอนี่ได้ส่ำนี้ จะไปเอาอีกกอหน้าพี่น้อง กอนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งกอนี่ออกบ่ กอนั่นก็ออกอยู่ แหนง แหนงใหญ่อยู่เนาะ กอนี่ นี่น่ะคืออยู่สูงแท้ มันก็จะเอายากแท้เนาะบัด โอ้ แหนงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องทั้งนั้น เบิ่ง สิขึ้นไปหาเอาก่อน เออ มาเบิ่งกอนั่นบัดนี้ ลมก็ลมเว้ย ลมเบิดมื้อเอาโลด ลมจังได๋คือโพคือโพ ตัวนี้ก็เหี่ยว เหี่ยวคักๆ นี่มันสิเหี่ยวก็เอาพี่น้องเอ้ย มันมีอยู่ดอก เอ้า ไปไสล่ะ เหี่ยวส่ำนี้ ยามนี้มันต้องแกงหน่อไม้เหี่ยว แกงฮ้อนๆ ซดน้ำบาดนี้ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ ซุมนี้เหี่ยวเบิด ว่าสิมาเอาแต่มื้อนั้นแล้วบ่ได้มาเอา มันก็เลยเหี่ยวขึ้นยาวเรื่อย โอ้ เสียดายเด้ อย่ามัน มันเหี่ยวซะ ทีแรกก็ว่าสิมาเอาอยู่ มันยังบ่พอได้มาเอา มันก็เลยเหี่ยวถิ่มซื่อๆ พี่น้อง โอ้ เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ก็เหี่ยวคือกัน เอาก็เอา โอ้ ของหยังดอกบัดนี้ มันแขนสั้น เกายาก นี่เพิ่นยาวเบิดนี่ ยาวหลายก็บ่เอาดอก ย่านมันบ่มีอ่อนๆ มันพี่น้องเลย เบิ่ง มาเบิ่งกอนี่บัด โอ้ กอนี่ก็เหี่ยวเบิดคือกัน ตะกี้มาเบิ่งมื้อนั้นแล้วมันยังพอได้อยู่ บัดนี้บ่มาเอาจักเทื่อ มันยาวติบาดนี่ นี่ นี่ยังนอนี่ นี่ พอเอาได้อยู่นี่ ยังใหญ่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่นี่ ทุบบาดนี่ สิทุบๆ โตทุบ โตบ่ทุบ โอ้ย แหนงนี่ทั้งหลายพี่น้องพุ้น มันออกสิพอแกงแล้ว เดี๋ยวดิ แต่เอาพอส่ำหนึ่งอยู่ แต่บ่หลายอยู่ พี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอก นี่ แหนงหนึ่ง แหนงน้อยๆ ก็เอา มันเหี่ยวเบิด หลายหนึ่ง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นก่อน หลายหนึ่ง บ่ได้มาเอา โอ้ย เหี่ยวถิ่มเบิดบัดนี้ รับทราบอยู่พี่น้องเอ้ย มันนี่ก็บ่ได้บ่ โอ้ บ่ได้ดอกมันยาว บ่ได้ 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 พอ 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 พี่น้อง พอ อ่ะ มาเบิ่งกอทางพี้อีกพี่น้อง ถือว่าได้ตื่มกันอีก จักเล็กจักน้อยเนาะ มันเหี่ยวเบิด โอ้ มันเครือกอยของขาบัดนี้ กอนี่ก็เกิดอยู่แต่เก่า ว่ามาสั่งหกแต่บัดหาปองเขาบ่มี โอ้ หกหลาย โอ้ หก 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 ว่ามันเข้าไปจังได๋เนาะบัดนี้ โอ้ มันก็มีอยู่นี่ หลายอยู่เลยพี่น้องเลย แกงกินบ่เบิดดอกนี่ พอซะก่อนบ่นี่ เอาโลดเลยเว้ย มันได้มาล่ะ มันคือกระดันบ่ มันคือแข็งนี่ มันก็มีอยู่นี่ มันพอได้อยู่นี่ มันเป็นหยังอีก โอ้ย โอ้ย มันป่งเข้าไปจังได๋ก็ดอกกระเดีย เอานี่ นี่ โอ้ ตกไว้พุ่นเลยปะนี่ มันก็หลายอยู่เด้เนาะ ตัวนี้แฮงใหญ่นี่ เอาแล้วตัวนี้มันสิแก่ถิ่มซื่อๆ พี่น้องเอ้ย แมงนี่ เอาโลดนอนนะ พอ พอ พี่น้อง บาดนี้พอ พอบาดนี้ พอแกงแล้ว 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 ผมบักใหญ่หนึ่ง บักหลายหนึ่ง มา ปอกก่อนพี่น้องบาดนี้ ปอกหน่อไม้ก่อนบาดนี้ พี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้แกงน้อยหนึ่งพี่น้อง คือสิได้ดอกจักสองถ้วยสามถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ มาแกงกินเที่ยงพี่น้องบาดนี้ แกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง บัดนี้มาเก็บเอาหมากพริกไปใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง หมากพริกหลอ หมากพริกแดง หมากพริกบ้านเฮา พอได้ใส่แกงหน่อไม้นี่ ก็หลายเติบอยู่ พอได้เก็บอยู่ พอได้แกงอยู่พี่น้อง เอาเก็บหมากพริกพี่น้องบัดนี้ แกงใส่หมากพริกดิบมันจั่งแซ่บตั๊ว แกงหน่อไม้ พอดีหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย หน่วยแบบหมากพริกบ้านเฮาเนาะ บ่แม่นหมากพริกเกษตรนะ เก็บหมากพริกแล้ว แล้วก็สิมาแกงหน่อไม้เลยพี่น้องบาดนี้ มากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นำกันพี่น้อง